ธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนในเรื่อง มีคนถามพระองค์ว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ สุขทุกข์ สุขเนี่ยทุกข์เนี่ย เราทำเองหรือ สุขทุกข์เราทำเองหรือ ไม่ พุทธเจ้าตอบมาไม่ สุขทุกข์เราทำเองหรือ เนี่ยที่ชาวพุทธสอนกันอยู่ทุกวันเนี่ยพระเนี่ยสอนว่า เราทำเองดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราทำของเราเองนี่ผิด ถ้าอันนี้ผิดเลย สุขทุกข์เราทำเองหรือไม่ แล้วคนอื่นทำหรือ ไม่ส่วนมากพ่อนั่นแหละแม่นั่นแหละว่าเราเมียนั่นแหละว่าเราถึงทุกข์ใจถ้าพูดกับเราดีๆเราก็จะสุขใจถ้าพูดไม่ดีจะทุกข์ใจ แต่พระเจ้าว่าสุขเคยที่พราหมณ์ถามว่าข้าแต่พระโคดม สุขทุกข์นี้ผู้อื่นทำให้หรือ ไม่ พระเจ้าบอกปฏิเสธว่าไม่ใช่ใครทำให้ แล้วสุขทุกข์นี้ ตัวเราไม่ได้ทำคนอื่นไม่ได้ทำหรือ ไม่ เอา งงไหม ตัวเราก็ไม่ได้ทำสุขทุกข์นี้คนอื่นก็ไม่ทำให้หรือ เขาถามคำนี้ยืนยันคำความคิดเห็นของพระองค์พระองค์บอกไม่ แล้วคนอื่นทำด้วยตัวเองทำด้วยหรือสุขทุกข์นี้จึงเกิด ไม่ เอา แล้วพระโคดมสอนยังไงเห็นไหม พระพุทธเจ้าสอนอย่างไร สุขเราทำเองก็ไม่ใช่คนอื่นทำก็ไม่ใช่ทั้งเราทั้งคนอื่นทำก็ไม่ใช่เราไม่ได้ทำคนอื่นไม่ทำก็ไม่ใช่และสุขทุกข์มันเกิดยังไงพระโคดม คราวนี้แต่พราหมณ์ก็งงเด้ ผู้เจ้าว่าสุขทุกข์ทั้งหลายเกิดจากผัสสะไม่มีใครทำงง ชาวบ้านนี่งงแน่ๆเลย เพราะเขาสอนกันมาเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราทำของเราเอง ว่างั้น ผัสสะ เหมือนเราสุขเนี่ยเหมือนตาสมจะสุขได้เนี่ยไม่ใช่ใครทำให้ แต่สุขได้เพราะตาสมไปผัสสะ เห็นไหม ยายชิดชมเอามือไปบายเนี่ยแบบผัสสะ เขาพูดดีๆเนี่ยเสียงผัสสะหู มือไปบาย มือผัสสะกายเขา เห็นไหม แล้วจะกินอาหารเนี่ย กินอาหารมีสุข กินอาหารมีทุกข์สุขก็คือดีอร่อย ทุกข์ก็คือไม่ดีก็ลิ้นไปผัสสะไม่ใช่ใครทำให้ เหมือนเรานั่งเนี่ยเย็นๆเนี่ยใครทำให้เราเย็น ผัสสะ อากาศที่มันกระทบกับผิวหนังเราที่หนาวเนี่ยไม่มีใครทำให้ คนอื่นมาทำให้เราไหม ท่านตอบถูกไหมอันนี้ถ้าเราไม่เราหนาวจริงๆแล้วเราที่ไหนล่ะมันมีผัสสะกันของสองอย่าง มันมีอากาศกับหนังกระทบกัน
เก็บตูด
ถ้าไม่มีการกระทบกันจะสุขทุกข์ได้ไหมเห็นไหม เหมือนไอ้ตัวเล็กเนี่ยถ้าแม่หรือยายพูดไปดีกระแทกหูพ่อเขาพูดไปดีกระทบหูเนี่ย นั่นคือเสียงกระทบหูและผัสสะกันไปแล้วไม่มีใครทำให้ และใครรับล่ะ สัญญาจำได้ว่าเราทำไมพ่อนะว่าหนูทำไมหนูจะไปเที่ยวโน่นนี่ทำไมเธอว่าหนู เจ้าแง่แสนงอนแง่ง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 ใส่อันนั้นคือผัสสะหูแล้วลูกก็แง่งแง่ง เขาต้องการจะสร้างค่านิยมให้เพื่อนพอใจก็ต้องเอาใจเพื่อน ไอ้พ่อก็ไม่รู้ลูกเราจะไปเอาใจเพื่อนแล้วนานๆก็จะเอาใจแม่มันจะเริ่มตอนนี้มันเริ่มคันๆแล้วแหละ ผัสสะ และคันๆเกิดจากอะไร ใครทำให้คันๆน่ะ โยมเคยคันไหม ใครทำให้โยม คนอื่นทำให้ไหมตัวเองทำให้ไหม ไม่ใช่ เกิดจากอะไรผัสสะ มันกระทบกัน อ้าวหนังอาจารย์เนี่ยคันๆเนี่ย ใครทำให้หรือตาสมตาสมเคยคันไหม เคยร่างกายคันใช่ไหมใครทำให้แก ไม่มีใครทำแล้วแกทำเองก็ไม่ใช่ ตาสมจะทำให้ตัวเองคันไหม ก็ไม่ใช่ อะไรมันถึงคัน ถ้ายุงไม่กัด มันก็เป็นตุ่มถ้าไม่ใช่ตุ่มก็ หนังมันแตกผิวหนังมันแตกคนเราเมื่ออายุมากขึ้นหนังจะแตกต้องชาทาอะไรน้ำมันอะไรที่ทากันไม่ให้หนังแตกอะหนังแตกมันก็เจ็บและใครทำให้ ผัสสะ เหมือนดินมันแตกและแหงใครทำให้มันแบบเดียวกันนะหนังเราแตกที่แสบๆร้อนๆใครทำให้ ผัสสะ มันกระทบกันแล้วมันแตก เพราะมันถูกอากาศแห้งๆหนังมันก็แห้งตามมันไม่มีไขมันที่ไปชโลมทำให้มันลื่น ไปเชื่อมมันอ่ะมันก็แตก เพราะฉะนั้นผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดคันและทุกข์ และอารมณ์เรียกกระทบใจอ่ะ ก็ผัสสะ ใจเราที่เขาว่าเราเขาติเราเราโหยหาเขาแล้วก็ไม่ได้อย่างใจมันผัสสะมันกระทบกัน อารมณ์ที่เราคิดไปกระทบกับใจ อารมณ์ที่คิดกันเหมือนตาเนี่ยมันอยู่เฉยๆไม่มีรูปมากระทบมันก็ไม่เกิด อยาก ชังรัก หูอยู่เฉยๆถ้าไม่มีเสียงมากระทบ มันก็ไม่เกิดพอใจไม่พอใจ เสียงเพลงตึงตึงเข้าหูเดี๋ยวนี้อ้าวปีใหม่เสียงตึงตึงหายไปยัง มันตึงตึงทำไมอ่ะ ภาษากระทบหูมันมันก็ว่ามันเนี่ยอันนี้มันก็ดิ้นดิ้นดิ้นแล้ววันนี้ทำไมไม่ดิ้นล่ะ โอ้ยดิ้นหลังปีใหม่เขาว่าบ้าเลยแล้ววันปีใหม่มันไม่บ้าเหรอมันก็บ้าเหมือนกันเลย เพราะมันดิ้นเองมันว่าแล้วดิ้นเองใครทำมันเอง แล้วมันแล้วเมื่อยหายไปยังภาษา กระทบกันแล้วอ่ะ แล้วภาษาแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดสุขทุกข์ ไอ้นี่ลึกไหม ชาวพุทธไม่เคยได้ยินในเรื่องนี้จริงไหมแต่สม
จริงครับ
แต่สมตั้งแต่เกิดมาได้ยินไหมคิดว่ามันเราทำเองใช่ไหมแต่สม
ครับ
เขาทำให้เราใช่ไหมเมียทำให้ใช่ไหมหลานมันทำให้ถูกตาเราใช่ไหมลูกมันนอนเฉยๆกดโทรศัพท์ไม่ดูเราใช่ไหมว่ามันใช่ไหม ไม่โทษว่าไอ้รูปกับตากระทบกันใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่มีรูปไม่มีตาใครจะเห็นไอ้ลูกชายไหม ไม่เห็นใช่ไหม จิ้มตาให้บอดเอามาเสียงอีกแหละทิ่มหูอีกแหละก็ภาษาอีกใช่ไหม ที่ไม่พอใจมาภาษาไหม ไม่มีใครทำให้ ถ้ารู้ว่าภาษาแล้วไม่โทษใครเลยไปโทษภาษาเนี่ยยังเย็นหนาวเนี่ยใครทำให้ หนาวมันมีเจตนาที่มากระทบตาสมไหม ไม่มีไม่ได้ตั้งใจ แล้วเราก็ไม่ตั้งใจเหมือนกันมันภาษากันสองอย่างหนังก็อยู่ส่วนหนัง หนังผิวหนังร่างกายแล้วกระทบกับความเย็น อากาศ แล้วก็น้ำที่ลมพัดมา เพราะหิมะมันละลายตัวมา มันก็หอบออกมาจากขั้วโลกเหนือก็มากระทบเรา มันก็เย็น แล้วมันไปอย่างมันก็ไป กระทบมันมาเพื่อจะไปเหมือนโนรูที่มันท่วมมันมามันเพื่อจะไปนะที่ว่าอะไรที่อยุธยาน้ำท่วมนี่มันไปเนี่ย ก็ลดแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่อยู่ล่ะก็มันมาเพื่อจะไปทุกอย่างมาเพื่อจะไปเหมือนทำงานมาเพื่อจะไปอยู่เพื่อจะไปวัยร่วงไปล่วงไปเหมือนไอ้ตัวเล็กที่ว่าตะกี้ ลูกไอ้หลานไอ้วิเขาเนี่ยและตัวเล็กกับตัวนี้มันคนเดียวกันไหมแต่สมว่าไอ้ตัวเล็กตอนนั้นกับตัวนี้คนเดียวกันไหม
คนเดียวกันครับ
ผิด ถ้ามันตัวเดียวมันต้องอยู่ที่เก่าที่มันต้องตัวเล็กๆแบบเก่าที่
ครับ
มันไม่ใช่คนเดียวกันแต่สมแต่มันไม่ใช่ต่างคนกันแต่มันเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเหมือนปัจจัยห่วงโซ่นะเพื่อนต่อเนื่องกันน่ะ นาตาสมก็คิดว่าฉลาดแต่ว่าคนเดียวกัน คนเดียวมันต้องอยู่บ่อนเก่าดิมันมาโตทำไมหรอ เหมือนต้นไม้ที่มันเล็กๆที่อยู่ในมันงอกหน่อออกมาน่ะกับต้นใหญ่มันต้นเดียวกันไหมไม่ใช่ต้นเดียวกันไม่ใช่ต่างต้นกันแต่มันอาศัยเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันต่อเนื่องที่เรารู้ไม่ได้ ถ้าต้องตอบอย่างนี้ ไม่ใช่สิ่งเดียวกันไม่ใช่ต่างกัน อย่างนี้ได้ แต่ถ้าตอบอย่างเดียวกันผิดต่างกันผิด ต้องว่าเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกัน ได้ตัวเล็กรู้ไหมอะไรเป็นปัจจัยตาสมรู้ไหม ก็ปัจจัยพ่อแม่มันสร้างขึ้นมา และตอนนี้มันก็มีปัจจัยพ่อแม่มันจะขอเงินปัจจัยไหมถ้าไม่ให้ปัจจัยมันหนาเงาหนางอไหม มันปัจจัยหนางอถ้าไม่ให้มันอ่ะมันปัจจัยยัง ถ้าได้มามันยิ้ม หน้าบานทะเล นั่นปัจจัยยังน่ะ ปัจจัยมันสามารถทำให้ยิ้มก็ได้ทำให้งองึมก็ได้ ปัจจัยไหมตาสม เขาเรียกปัจจัยปัจจัยเหตุปัจจยโยเคยได้ยินไหมพระสวดผีน่ะ โยมคงเข้าใจว่าอื่นแล้วเนาะเหตุปัจจโย เอากระตังมาปัจจโย <laughs> อย่าถวายน้อยปัจจโย <laughs> จริงๆทำไมสวดหาปัจจัยจะลงไปหาพระแสงหอกอะไรไม่จะสม
ครับ
ไปโดยจิตว่างๆได้ไหมโดยไม่เอา เคยเห็นไหม
ครับ
มีไหม ฮะ นั่นคือปัจจัย มันเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องว่าผัสสะเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องนี่ผัสสะก็เหมือนกับไปมาก็มีผัสสะเป็นแดนเกิดใช่ไหม มหาอาจารย์ก็มีผัสสะ เจ้ารู้ไหมแต่สมมีมหาอาจารย์มีผัสสะ เย่แววว่าใช่ไหมโทรมาบอกเจ้าใช่ไหมว่าเอ๊ะมันพวกนั้นรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปตาหนึ่งวะ ให้เย่แววฟ้องว่ะเอา แล้วว่าจะลบมานอนเงียบๆนอนกินข้าวต้มแล้วก็ต้มลบเสียงว่ะเอา แล้วไปแล้วเนี่ยอะไรน่ะรู้ไหม ตาสมรู้ไหมว่าอาจารย์มาเพราะอะไร ผัสสะ
ครับ
เสียงกระทบหูตาสม ตาสมกระเป๋าประกาศเลยก็นี่อาจารย์ไม่อยากดังก็จะมาให้ดังจนได้กันอุตส่าห์ไม่อยากเนาะ จะให้กันอยากหรือเปล่า ภาษาไหมน่ะ
ครับ
นี่แหละว่าทุกอย่างมันเกิดจากผัสสะ เพราะเสียงกระทบหูตาสมตาสมก็เสียงโฆษณาต่อไปดิที่หาเสียงให้อาจารย์นี่ ฮะ ภาษาต่อไปก็ผัสสะเป็นปัจจัยมันจะรักกันก็ต้องผัสสะ นั่นผัวเมียที่เราเกิดมาเกิดจากผัสสะไหมตาสม
ครับ
ตาสมเกิดจากอะไร
ครับผัสสะ
พ่อแม่ผัสสะใช่ไหม ถ้าพ่อแม่ไม่ผัสสะกันอยู่ใครอยู่มันจะเกิดได้ไหม แม้แต่เขาเอาสเปิร์มกับไข่สุกไปเก็บไว้แล้วผสมเทียมเข้าไปเนี่ยทำกิ๊บเนี่ยก็ยังต้องผัสสะของสองอย่างใช่ไหม
ครับ
ไม่เอาของสองอย่างผสมก็จะเกิดได้ไหม ผัสสะเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิด เห็นไหมถูกไหมเหมือนตาสมเนี่ยจะถูกใจช่วงนี้ก็ต้องไปผัสสะใช่ไหม ตาเห็นเขาปุ้งใช่ไหมตาสมปิ้ง <laughs> เดินขาสั่นไหมตาสม ตั้งใจไปต้องไปซื้ออะไร ไปซื้อแฟบใช่ไหมทุกวันทุกวันไปผัสสะเห็นเขายิ้มไหมชื่นใจไหม
ครับ
พอเขาพูดอ้ายสมป๊าโถหัวใจบานทลาไหมนะภาษายังอ่ะ ภาษาหูเขายังอ่ะ
ครับ
แล้วเจ้าก็อยากบายเขาใช่ไหม
ครับ
แล้วเอามาบายหรือว่าเอาตั้งไว้บูชา
มาบายครับ
ว่าภาษา <laughs> ทำไมภาษาที่ออกลูกมา 3-4 คนไหม นั่นไปว่าภาษาเป็นแดนเกิด มันไม่ใช่ใครทำภาษามันทำ ตาสมไม่ได้ทำ ตาสมเป็นคนดี ไม่เคยผัสสะให้เกิดลูกเกิดหลานหรอก ผัสสะมันกระทบกันมันถึงเกิดใช่ไหมแต่สม
ครับ
ที่พระเจ้าสอนถูกไหมนี่
ถูกครับ
เถียงพระเจ้าไปว่าไม่จริงพระเจ้าค่ะ ไม่จริงดอกลูกข้าพเจ้าเกิดมาจากโพรงไม้ มันเกิดมาเองพระเจ้าค่ะว่างั้นได้ไหม ไม่มีผัสสะได้เจ้าว่าไหม แม้จะกินก็ต้องลิ้นผัสสะรส ใช่ไหมตาผัสสะก่อนอาหารอันนี้เราจะไปซื้อจากตลาดตรงนั้นนะตลาดใบพัดนะตลาดกุดบากนะ ต้องไปต้องมีผัสสะไหมตาต้องผัสสะไหม เนี่ยคนขายก็ต้องมีผัสสะ ไม่ผัสสะไงเอาเงินยื่นมาก็ผัสสะกันแล้วใช่ไหมบายแล้วบายเงินแล้ว บายเงินเสร็จแล้วเอาเงินไปบายใส่เซเว่นเอเลเว่นก็ผัสสะอีกแหละ เข้าไปไหนตาก็ลิกล็อกลิกล็อกหานี่ตัวเล็กนี่เข้าไปดิ ผัสสะเข้าไปอันนี้อันนี้ ซื้อของออกมาเฮ้ย บ้านหนองผือมีระดับเว้ยเพิ่นว่า มีถุงเซเว่นออกมานำเพิ่นว่า <laughs> ก็ผัสสะไงอยากให้มีระดับ <laughs> แต่อยู่ในบ้านมันนอกก็อยู่ตามไร่อะไร เขากรีดยางอยู่ทั้งนั้นโอ้ยออกมาเซเว่นมาซื้อของเซเว่นมีถุงออกไปมันโก้ชิบหายแต่สม ผัสสะแม่นั่น คนเห็นแม่ไอ้แม่ก็เห็นมึงไปไหนไม่เลยอีหล่า ไปเซเว่นมาอีแม่นี่ซื้อของเซเว่นมันก็จะโชว์ไปผัสสะไหมนั่นในเสียงเนี่ยผัสสะหูไหมฮัลโหลฮัลโหล ผัสสะหูไหม
โอ้
ไม่มีกระทบหูแล้วใครมันจะนั่นล่ะ
อยู่
ใช่ไหมล่ะ
ภูมิเพาะ
แปลว่าผัสสะเป็นแดนเกิด
ไม่พอ
ถ้ามีผัสสะอะไรมันเกิดไหมไม่สุขทุกข์ก็เกิดจากผัสสะทั้งนั้น
น้องรถบ่
จะสุขได้ ต้องมีผัสสะเป็นแดนเกิด
มา
จะทุกข์ ก็ต้องมีผัสสะเป็นแดนเกิด
โอ้มี มอเตอร์ไซค์ก็อยู่เฮือนโต
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าชาวพุทธเรา ที่เป็นชาวพุทธจริงๆอ่ะเขาจะพูดเหตุปัจจัยและเหตุผลจะไม่โทษใคร และถ้าอย่างนี้เราจะไม่โทษฝ่ายหญิงไม่โทษฝ่ายชายไม่โทษลูกไม่โทษคนนั้นคนนี้ใช่ไหมแต่สม
เนาะ
ยกให้ผัสสะแล้วจบไหมไม่มีใครทำ แล้วเราจะเคืองได้ไหมไปเคืองผัสสะได้ไหมแต่สม
ไม่ได้
เห็นไหม ไปรักผัสสะก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันไปแล้ว
อยู่ด้าน รถอยู่ด้าน
กระทบแล้วก็ไปแล้ว
รถอยู่ด้าน
มันก็ไปของมันอย่างเนี้ยมันกระทบแล้วก็ไปกระทบแล้วก็ไป
พี่ห้อง เออ ไปห้อง
เพราะนั้นผัสสะจึงเป็นแดนเกิดของสุขของทุกข์ที่ทำเราแม้แต่ปีใหม่มีผัสสะไหม
มีครับมี
ปีเก่ามีผัสสะไหม
ครับ
มันปีต่อไปจะมีผัสสะอีกไหม
มีครับ
เพราะนั้นเนี่ยดูแค่ผัสสะนี่โยมแก่นศาสนาถ้ามาดูว่าโอ้มันกระทบกัน ตาแล้วกระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบ กับเย็นร้อนอ่อนแข็งใจกระทบกับอารมณ์ จะสุขทุกข์เกิดตรงนี้เองไม่ต้องให้หมอหมาที่ไหนไม่ต้องเอาน้ำมูกน้ำมันที่ไหนไปกันหรอก ใช่ไหม รู้ว่าผัสสะเป็นแดนเกิด อ้าวแล้วเพื่อนเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยก็ผัสสะไง อะไรผัสสะ ก็เลือดที่มันไหลเวียนไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงหัวใจไม่พอตีบตันมันก็แตกสินั่นผัสสะไหม ผัสสะไหมจ๊ะสม
ครับ
ผัสสะแตกใช่ไหม ผัสสะจนแตกใช่ไหมกระทบจนแตกใช่ไหม แล้วแต่สมรู้ไหมว่าเราเกิดมามีผัสสะแตกไหม
แตกครับ
อะไรแตก
น้ำแตกครับ
อ้าวน้ำแตก นะถ้ากินไปน้ำลายแตกไหม
แตกครับ
นั่นไงน้ำตาแตกเคยมีไหม
ครับมีครับ
แปลว่าเกิดจากผัสสะนี่ถึงแตกใช่ไหม จริงไหม หยาบไหมนี่ หรือลึก มองให้เห็นเป็นธรรมะแล้วโอ้มีอยู่แค่นี้เหรอ แล้วพ่อแม่เราแตก ตาอุทัยแตกได้ เห็นไหม ลูกหลานน้ำตาแตกมีไหม ไอ้เพชรน้ำตาแตกไหมตอนนั้น <laughs> กระเบะกระบะ <laughs> นั่นน้ำตาแตกเห็นไหม อีกคนหนึ่งแตกดับธาตุดินน้ำลมไฟแตกดับลูกหลานกระเบะกระบะ <laughs> โอ้ น้ำตาแตก ก็มันอยู่ในผัสสะแตกดับพอเห็นว่าแกแตกใช่ไหมนั่นคือแตกดับผัสสะทนไม่ไหวร่างกายทนไม่ไหวแล้วแตกดับไปแล้ว นั่นคือผัสสะแตกดับ โรคภัยไข้เจ็บแตกดับผัสสะจนแตกดับผัสสะมันต้องแตกดับไหมแต่สมบัติ ผัสสะทุกอย่างแตกดับไหม เห็นไหม อย่างเย็นมากระทบแล้วนี่แตกดับไหมน้ำมูกมาสูดเนี่ยทำไมเสียดายนี่ถึงสูดเข้าไปคืนนะ อมไปซะ <laughs> นี่แหละมันผัสสะทั้งนั้นเนี่ยเรากินเข้าไปก็ผัสสะลิ้นใช่ไหม แล้วทำไมไม่เก็บไว้ขยุบก้นไว้ไม่ให้ออกล่ะมันอิ่มนานๆน่ะ ออกไปแหละผัสสะอีกแหละ ไปผัสสะออกไปผัสสะเข้ามาใช่ไหม ผัสสะเข้าผัสสะออกไหมแต่สมบัติ
ใช่ครับ
ผัสสะเข้าลิ้นออกก้นผัสสะเข้าลิ้นออกก้นออกหำออกก้อย ผัสสะทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
ออกไปแล้วเข้ามาออกไปแล้วเข้ามาอยู่นี่ไหม สุขทุกข์อยู่ที่เข้าที่ออกเนี่ยผัสสะนี่แหละ นี่เย็นเข้ามา ใช่ไหม ออกไปผ่านไป ออกไปออกมาผ่านไปเข้ามาผ่านไปนี่มานี่อาจารย์ก็ภาษาที่จะไปอีกไหมเนี่ย
ครับ
กินเสร็จแล้วจะมาจะไปอีกไหม
ครับไปครับ
ไปไหม
ไปครับ
คือนั่งแช่อยู่เป็นหลวงพ่อพุทธรูปอะ <laughs> แล้วไม่ใช่พระตายเนาะจะได้นั่งแบบหลวงพ่อนี่เนาะหลวงพ่อท่านไม่ไปไหนอ่ะกราบท่านดี <laughs> ของโยมเนี่ยไม่ใช่ของอาตมา แล้วทำไมไม่ใช่พระตายนี่จะได้ผูกเอาไว้เนาะตสมเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ผัวเมียก็เลยจะได้ผูกมัดกันเว้ยโน่ฮะ พวกเจ้าใช้อะไรผูกมัดผัวเมีย ใช้ภาษา
ครับ
หรือใช้อื่น หรือตาสม
ผัสสะผัสสะแล้วครับ
เนี่ยเจ้าบายเฉยๆก็มีแห้งไหม ฮะ
ครับมีแห้งครับ
เนี่ย <laughs> ตาสมสารภาพแล้วคนอื่นไม่สารภาพก็แล้วแต่แล้ว <laughs> คนอื่นคงเอาไว้บูชาเนาะตาสมเนาะ
ครับ
มีผัวมีเมียนี่เอาไว้บูชาคนว่า มีลูกก็ยังไว้ภาษาได้ตาสม ยินดีน้ำมันเนี่ยจะเห็นมันได้ปริญญาก็ไปยินดีภาษาไงภาษาทางหูทางตาใช่ไหม พอได้ปริญญาแม่น้ำตาปีปื้มไหมเนี่ยแล้วมันไปได้เมียภาษาอีกไหม เมียสงขลาน่ะ เดี๋ยวก็บายออกมา <laughs> เป็นก้อนอีกแหละ
ผัสสะ
แล้วเราได้อุ้มภาษาอีกแหละ เหมือนหลานตาสมใช่ไหมผัวเมียภาษาออกมาไหมสองคนน่ะ
ครับครับ
แล้วจะได้ภาษาอีกไหม
ได้ผัสสะครับ
ได้คลำได้ลูบได้จูบได้หอมตาจ๋าตาจ๋าใช่ไหม
ครับ
ชื่นใจไหมตาจ๋าตาจ๋า
ชื่นใจแท้ๆครับ
สมบัตินั้นให้หมดไหม
ครับให้หมดเลย
อีกคนนี้ไหม
ครับ
ดูแล้วจะรับคนนี้ใช่ไหม
ครับ
เงินบำเหน็จบำนาญที่จะตายหาไปคือวันนี้จะไม่รับ
ครับ
เพราะภาษาถูกใจไหม
ถูกครับ
แน่นี่คนนี้อีนางระวังเลยไอ้ตัวเล็ก <laughs> ว่าวดีๆยายจะได้ให้ที่ให้ทางไปขายรถ <laughs> นั่นเอาเท่าถูกหูยายจ๋าหนูรักยายยายเป็นทูตทวงกระหม่อมทูลกระหม่อมของหนูว่างี้นะรับรองยายแกหลงตายเลย <laughs> จริงๆคนเฒ่าไม่มีอะไรดอกเพียงพูดหวานๆดีๆอย่าไปกระแทกกระทันกระปึ้งกระปอดกระแปดใส่แก อะไรก็ดีหมดยายเป็นยอดทูลหัวทูลกระหม่อมของหนูว่างั้น สมบัติเกลี้ยงมาก <laughs> กุญแจไขนิ่มนี่นะอีนางเอ้ย ภาษาหูเนี่ยเราจะสมเนาะ ใช่ไหม
ครับ
อะไรจะชื่นใจเท่าสิ่งนี้เนาะ นี่เนอะลูกเตาไทยเนี่ยแกก็ใช้นิ่มๆแกเนี่ยผูกหัวแกอยู่คิงมิ่ง <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยิ้มยิ้มยายนี่ยิ้ม อยู่คิงมิ่ง <laughs> เงินเท่าไหร่ก็เก็บคิงมิ่งหมดแผ่นบอกน่านี่ไม่ภาษา อยู่กูแล้วเห็นบอกเห็นบอก <laughs> ออกศึกเนี่ยสกลนครออกศึกปราบได้เมื่อ <laughs> ใช่ไหมแต่สม <laughs> เนี่ยไม่ภาษาทั้งนั้นเป็นแดนเกิดสุขและทุกข์ ถ้าลูกมันโทรมาเอ้ยพ่ออีพ่อวันนั้นแต่สมบ่ได้มาแน่แน่นซะก่อนวันนั้นนี่ตอนนี้รถล่ามันหลายย่านว่างี้เนี่ย ซะก่อนแค่นี้ชื่นใจอย่างแต่สม
ชื่นใจเลย
เห็นไหมภาษาหูแหละทำไมมันอิ่มใจได้ล่ะ ได้ยินเสียงเขาก็ชื่นใจนั่นคือภาษา สุขทุกข์สุขใจก็เกิดจากภาษาที่หู เห็นเขามาก็อยู่ที่หูเนี่ยเห็นไหมพอเพชรอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นศูนย์รวมบ้านทางนี้ก็แต่ก่อนตาอุทัยยายก็อยู่ แล้วก็อยู่พออยู่แล้วก็ ลูกหลานมาก็เอาละ ดีใจพอใจ เหมือนไอ้ยายเพชรนี่ก็เป็นคนกลางแทนพ่อแทนแม่ที่อยู่ตอนนี้เราเคยนั่งเคยอยู่เคยนอนเป็นเด็กเคยวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ภาษาอันเก่าก็น้ำตาซึมนึกถึงพ่อ เคยอยู่ตรงนี้เคยอยู่นั้นไปดูหน้าพ่อสักหน่อยไร่พ่อสักหน่อย เห็นแค่นี้ไอ้มีดเหี้ยนๆแกยังอยู่ไหมแต่อุทัยนะ
ยังอยู่ค่ะ
นั่นเห็นแล้วภาษาตา
สมบัติพ่อ
แล้วเห็นแล้ว มีดแล้วนั่นที่มีซองไอ้เป็นหวายนั่นน่ะนะ
ค่ะ ตามผา
เนี่ยก็พกใส่หลังขึ้นพูนแหละเต็งเลงเต็งเลงตามก็ตลับทั้งคนน่ะเก็บเอาไว้เลี่ยมทอง เอาไว้ผัสสะระลึกนึกถึงอย่างนั้นแหละ น้ำใจที่เคยมันก็ต่อเนื่องจากวัตถุที่เราเห็นด้วยตาและระลึกถึงความดีที่แกได้ทำแก่เรา มาก็ทำความดีวันนี้ก็มาหาอาจารย์ที่ แกก่อนก็เคยนับถือเคารพอาจารย์เจ้าก็นับถือตามเชื้อสายไม้ผัสสะเคยเห็นว่าอีพ่อเราเคยไปผ่าฟื้นอาจารย์นับถือขึ้นไปด้วยน้ำใจผัสสะอันเก่ามันก็ยังเป็นสายบุญสายกุศลสายปลื้มสายอิ่มสายเต็มสายเย็น อันนี้ก็ผัสสะนั่นเองแหละผัสสะเป็นแดนเกิดแห่งบุญผัสสะเป็นบาปเกิดไม่เกิดแห่งบาป กระทบเนี่ยเป็นบาปก็ได้ถ้าคนเห็นนี่เกลียดว่าพ่อเราว่าแม่เราโกงที่เราลุกที่เรานู่นนี่แล้วก็พลอยเครียดเห็นหน้ามันสั่งแหละเห็นบอกนั่นก็คือ ถ้าคนไหนที่ดีก็พ่อเรานึกก็ปลื้มใจแหละนี่คือผัสสะ เป็นแดนเกิด ถ้าเรารู้ว่าโอ้ทุกอย่างมันเกิดจากผัสสะปีใหม่ก็ต้องมีผัสสะเป็นแดนเกิดปีเก่ามีผัสสะไม่ต้องหาพรอื่นดอกให้ระมัดระวังตรงนี้ เสียงอะไรรูปอะไรกลิ่นอะไรที่มากระทบแล้วรู้เท่าทัน อ๋อมันจะผ่านไปในปีเก่าเพราะผัสสะมันจะมาในปีใหม่เพราะผัสสะเป็นแดนเกิดของสุขและทุกข์เรารู้เท่าทันและทั้งสุขทั้งทุกข์มันก็จะเดินทางทั้งคู่เลย พอเดินทางทั้งคู่เราก็อยู่ตรงกลาง ไม่กระโดดไปเข้าข้างใดข้างหนึ่ง เหมือนน้ำมันมาเราไม่กระโดดลงไปไม่ท่วมเราตาย เหมือนไฟมันไหม้ในป่าแล้งมากๆไฟมันไหม้เราไม่กระโดดในกองไฟเราก็ไม่ตาย ไฟมันมาเราก็ไม่กระโดดลงไป น้ำท่วมเราไม่กระโดดลงไปมันก็ไม่ตายเราก็รอดเพราะนั้น ผัสสะ ทั้งฝ่ายร้อนทั้งฝ่ายเย็น เรารู้แล้ว ก็ทำตัวอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเนี่ยปีใหม่ปีเก่าเราอยู่ตรงกลางได้ทุกอย่างมันจะต้องผ่านไป เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะผ่านไปสมหวังผิดหวังก็จะผ่านไป มันจะเดินทางผ่านไปแม้แต่พ่อแม่ก็ผ่านไปเราเองก็จะต้องผ่านไปตลอดลูกหลานเราก็จะต้องผ่านไป พรันมาเถอะมาเพื่อจะผ่านไป ถ้าเข้าใจว่ามาเพื่อจะผ่านไปเช่นนี้แล้ว เราจะไม่ทุกข์เพราะทุกข์มันก็จะต้องไป ทุกข์คือพยาธิ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตโตพยาธิ ครอบงำแม้แต่เท้าพญามหากษัตริย์ยาจกวณีพกเข็นใจ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาล่วงพ้นเจ็บไข้ไม่ได้เขามาเพื่อเยี่ยมเราพยาธิ พยาธิคือพยาธินั่นแหละคือเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขาเรียกพยาธิ เขาจะมาเยี่ยมเรา ญาติมีสองชนิด ญาติสุขญาติทุกข์ ถ้าญาติสุขเราก็อิ่มเปรมลาภยศสรรเสริญมา และทุกข์เขาก็จะไปเหมือนกัน เขามาเยี่ยมเรา แต่เราอยากให้ญาติดีๆมาอยู่นานๆญาติเลวๆตายหาซะเราจะว่าอย่างนั้น ญาติเลวก็จะอยู่กับเราญาติเลวก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยญาติดีคือสุขภาพอนามัยดี อารมณ์ดีคือญาติดีอารมณ์เลวคือญาติเลว มันจะมีตลอดเวลาปีใหม่มันก็มาปีเก่ามันก็มาถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว เตรียมใจไว้เตรียมใจเสมอในการรับของสองอย่างยกมือขึ้นมาเนี่ยพอเรายกมือปุ๊บเนี่ยยกมือขึ้นมาเนี่ยมันจะมีฝ่ามือหลังมือมาพร้อมกันเลย สุขทุกข์มันก็เหมือนกันเนี่ยยกมือขึ้นมาพอ มันจะมีฝ่ามือหลังมือ เราจะได้ผัวได้เมียก็เช่นเดียวกัน จับผัวปุ๊บ ต้องได้สุขได้ทุกข์ จับเมียปุ๊บต้องได้สุขได้ทุกข์จับลูกปุ๊บต้องได้สุขได้ทุกข์ อย่าคิดว่าได้รสเดียว สุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็ผัสสะ มันทำให้ถูกใจเราไม่ถูกตาเรา ผัสสะอ้อไปแล้วเขาทำถูกใจเราอ้อผัสสะไปแล้วถ้าเห็นอย่างนี้ใจเราจะเป็นกลาง มันจะโล่งใจ เพราะนั้นในเทศกาลที่ว่าปีเก่าผ่านไปผัสสะผ่านไปปีใหม่เข้ามาหนาวเดี๋ยวก็จะไปทนอีกนิดนึง ถ้าใครไม่ทนก็ไปฆ่าความหนาวหนาวมึงมาทำไมกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงแช่งมันก็จะไป เอาถุงพลาสติกห่อมันมันก็จะไป เพราะมันมาเพื่อจะไป เช่นเดียวกันผัสสะทั้งหลายมาเพื่อจะไปถ้ารู้อย่างนี้แล้วมันโล่งใจ สุข เขาก็จะเดินทางผ่านแม้วัยเห็นไหม วันคืนเดือนปีล่วงไปล่วงไปผ่านไปตัวเล็กเมื่อก่อนมาตัวเล็กเดี๋ยวมันก็เริ่มเป็นจะเป็นสาวต่อไปมันก็เป็นสาวต่อไปก็หาผัวหาผัวก็มีลูกมีลูกก็มีหลานแบบเดียวกันกับเรานี่แหละแบบเชื้อเดียวกัน ผัสสะเดี๋ยวมันก็แตกตายไปล้มหายตายจากไปเหมือนคนหนองผือรุ่นเก่าก็ไปล่วงไปล่วงไปเหมือนใบไม้ที่มันเหลือง มันก็ล่วงหลุดไป ลูกใหม่มันก็ขึ้นมาชดเชยกันอย่างนี้เอง โลกก็เป็นเช่นนี้ ปีใหม่ปีเก่าก็มีเช่นนี้ มันไม่มีใหม่มีเก่าเลยก็มาดอกไปถามก็มีมืดก็แจ้งก็หนาวก็ร้อนเท่านั้นเอง ไม่มีเกินกว่านี้ใหม่ก็มีมืดมีแจ้งมีหนาวมีร้อนมีฝนมีแดดก็มีเท่านี้ อารมณ์เราก็เช่นเดียวกันมันจะมีอยู่กระทบแล้ว ก็มีพอใจกระทบแล้วไม่พอใจสองอย่าง พอใจก็สุขไม่พอใจก็ทุกข์เพราะนั้น สุขทุกข์ทั้งหลายจึงเกิดจากผัสสะเป็นแดนเกิดชาวพุทธถ้ารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแดนเกิดของสุขของทุกข์ก็ระวังเอา มันกระทบก็รู้แล้วมันมามันจะผ่าน เหมือนรถมันวิ่งมาเนี่ยเหมือนลูกหลานมาเยี่ยมบ้านเนี่ยก็จะไป คนอยู่ก็อยู่ไปคนไปก็ไปไป ก็ผ่านไปกระทบแล้วก็ผ่านไปกระทบแล้วก็ผ่านไปเห็นอย่างนี้เราจะโล่งใจก็เตรียมตัวเสมอเตรียมใจเสมอ เมื่อเตรียมตัวเตรียมใจเช่นนี้ผู้นั้นมีปัญญาคนมีปัญญาอยู่ที่ไหนก็ไม่ทุกข์ คนโง่อยู่ที่ไหนก็มีแต่ทุกข์ สมบัติมีก็หาสุขไม่ได้มีครอบครัวก็หาสุขไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างผัสสะแล้วจะเสื่อมไป ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ถืออะไรมาก มาอาศัยอยู่ในโลกนี้ แล้วก็พร้อมจะจากโลกนี้ไปเหมือนใบไม้ที่มันเขียวเสร็จแล้วมันก็เหลืองร่วงหล่นลงก็แค่นี้ ผัสสะ เป็นแดนเกิดแห่งปัญญาผัสสะเป็นปัจจัยเกิดตัณหาผัสสะเป็นปัจจัยเกิดอุปทานและโง่ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดรู้แจ้ง มันอยู่ที่คน ผู้ดูว่าจะดูแบบไหนจะดูให้โง่ มันก็ผัสสะทุกข์ จะดูให้ฉลาดผัสสะพ้นทุกข์ จะดูให้ผัสสะสุขมันก็มีของมันอยู่เท่านี้เองท่านจึงมอบสิ่งนี้ให้เราในวันที่ว่าปีใหม่ อันนี้ยังไม่สายเมื่อวานนี้กับปีวันนี้กับอันเดียวกันนะ ให้เรามีตัวใหม่ขึ้นมาคือปัญญารู้แจ้งว่าทุกอย่างมากระทบกันแล้วก็จะจากไปกระทบกันแล้วก็จากไปดังนี้ เราก็จะพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งมวลแล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังภะลัง
ครับ